เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Rasalas นะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีโค้ดนะ วันนี้มีเกมเปิดใหม่ทั้งหมด 4 เกมหมีเพิ่งตามเก็บบทเนี้ยในเกมสุดท้ายแล้ว คนไทยอยู่เซฟไหนอยู่ อีเลมอสครับผม อยู่ 1 กับ 2 เยอะสุดแล้ว เอามันมีแค่ 1 กับ 2 นี่หว่า อ๋อ มันมีไอ้นี่ด้วยครับ อันนี้แนะนำให้มา 1 เลยครับ 1 คนเล่นเยอะอีเลมอสนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าไปรีวิวเกมแบบสดๆ ตั้งๆเลยนะ อาชีพไหนสบายนะครับ มี Knight Warrior Assassin Archer Cleric Wizard อันนี้บอกเลยครับ Wizard สบายสุดลองมา Archer แล้วก็พระ3อาชีพนี้ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบอะไรก็เล่นไปแล้วกันครับ มันไม่มีอะไรผิดถูกนะ ถ้าเป็นสายเติมก็ไม่ต้องมานั่งสนครับ อยากเล่นอะไรเล่นไปเลย เก่งหมดนะครับหมีก็ธนูเหมือนเดิมนะครับ ตามฉบับของหมีทุกเกมอยู่แล้วนะครับ Archer แต่ดูนี้รู้สึกจะเล่น Wizard เยอะกว่านะ เพราะ Wizard มันเก่ง มันโกงกว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเกมมันชอบทำให้ Wizard โกงสุดนะ ไม่ก็พระเนี่ยแหละ เกมเป็นแนวสไตล์โอดินหรือว่า Lineage 2นะครับ แนวเดียวกันเลย แต่ว่า มีคนบอกว่าเป็นการนำผสมผสานของ2เกมมารวมกัน เดี๋ยวขออนุญาตพูดเกมไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เปิดให้บริการบน store ไทยทั้ง iOS และ Android และ PC โค้ดยังไม่มีไปดูมาแล้ว เกม MMORPG สไตล์ฟาร์มยาว <laughs> สไตล์ฟาร์มยาวขอบคุณมากครับ ฟาร์มยาวเด้อ อุ้ย ดูไปดูมามันเหมือน Diablo เลยนะเนี่ย โอ้ ที่เพื่อนๆสามารถคุ้นเคยเข้าร่วมสงครามปราสาทด้วยนะครับ เอาแล้ว Lineage ชัดๆเลยมีสงครามปราสาทก็มา อำนาจและสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ลุยครับ แน่นอนอยู่แล้ว ภายในเกมมีระบบต่างๆ ระบบภารกิจหลักภารกิจเสริม summon quest สัตว์เลี้ยงระบบ clan ล่าบอสครับและอัปเกรดไอเทม และ arena GBG โอเค จบงานแล้วครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดอย่างอื่นต่อ อ้าวเขาบอกว่าให้เราคลิกสล็อตดาวน์โหลด ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ให้กดลากลงนะครับ อ๋อ เขาบอกว่าให้เรากดลากมาใส่ในนี้ โอเคครับ เอ้ย มาแล้ว โอ้โธ่ เหนื่อยมากเลยนะ เกมเปิดใหม่ คือมีเล่นทุกเกมด้วยไง วิธีเล่นเกมมากดขวาบนเดิน quest ไปเรื่อยๆเลยครับ มันให้เราทำอะไรก็ไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นปุ่มไอ้ที่มันเป็นรูปเครื่องหมายชี้ลงไหม อันนั้นสามารถกด warp ได้เลยครับ แต่ว่าคงต้องเสีย warp เสียอะไรตามสูตรแหละ นี่เราจบ quest เรียบร้อยแล้วครับ นี่มันเหมือน Diablo มากเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เนี่ยเราสามารถกดโอเหมือนระบบนี้เหมือนโอดีนเป๊ะเลย กดเครื่องหมายสามารถกดกระโดดได้แต่เสียเงินนะครับนี่โอดีนแล้วหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเราจัดการ Orc Desert นะครับก็คือ orc แห่งทะเลทรายนั่นเองเอาทำไมมันค้างอย่างเงี้ยวะ คนเล่นวันแรกก็เนี่ยเห็นไหมมีถึงบอกไงอาชีพยิงระยะไกลมันก็สบายอย่างเงี้ยแหละ โอ้ค้างว่ะสุดๆเลย นี่แผงสอนก็ให้ครับโอ้โหตอนนี้ ยังไม่มี skill เลย แต่เห็นป่ะโอ้โหพลัง archer ยิงนัดเดียวยิงไกลๆก็ตายอยู่ดีครับเอ้ย ก็ให้เราทำ quest ตามเขาบอกเพื่อนๆเห็นไหม5ตัวครับก็ยิงครบให้5ตัวซะ เดี๋ยวถ้ามีโค้ดเดี๋ยวมาแปะให้แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวก็คงมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง มันมีเปิดบอทออฟไลน์ไหมเนี่ยหมีมาเล่นหัวสดๆเลย อีกตัวนึงครับ ยิงมันสิ เจอนี่เขาบอกว่าให้เรากดเพื่อรับรางวัลนะครับได้เลยครับขอบคุณมากโอ้โหเลยนะเรียกว่าอัพอย่างไวเลยครับตอนนี้ เราเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ อ๋อโอ้โหนี่มันระบบของ Lineage 2 ไอพวกซื้อแบบเนี้ยแล้วตั๋วขายแพงมากเลยนะ 20,000 40,000 ในช่วงต้นเกมคงไม่ได้เปิดหรอกยากครับ เห็นมีคนบ่นเยอะบอกว่าไม่มีแจกเลยเหรอโอ้โหนี่มันระบบโอดิน โอดินชัดๆเลยไอ้ไม่ใช่ครับไอ้ Lineage 2อย่างเงี้ย Lineage 2เป๊ะเลยจะบอกว่าโอดินมันก็ใกล้เคียงแหละ เขาก็จะบอกให้เราสวมใส่ของนะครับโอ้โหของเป็นเกรด Lineage 2ชัดๆเลย นี่ถ้าเกิดสมมติรี ID ได้ก็ดีครับถ้าเกิดได้ตัวดีอ๋อเนี่ยเปลี่ยนชุดเหมือนกันเลยเหมือน Lineage เลยครับ เนี่ยพอเราได้คาร์ดมาก็เปลี่ยนชุดมันไม่ยิงวะยิงสิครับพี่ ยิงมาหน่อยมันจะข้ามแล้วยิงหน่อยครับ มันไม่ยิงวะ อ๋อมันเป็นคาร์ดอื่นมันโอ้โหแบบอันนี้คือ Lineage 2เลย บอกตรงนี้เลยครับ Lineage 2เพราะว่าอันนี้เราเปลี่ยนเป็น cleric เห็นไหมเราเลยใช้ skill ธนูไม่ได้โอเค แล้วผู้เล่นใหม่ก็ไม่รู้นะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมาครับ เดี๋ยวมีบอกก่อนนะถ้าจะรี อันนี้ยังไม่รู้มีคนรับเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆรีได้ทองกับแดงมันขายได้อยู่แล้วมันออกยากครับดู rate ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยแดงกับทองเนี่ย รู้สึกเห็นทองมีแค่อันเดียวเองเหรอ สงสัยทองนี่น่าจะพีคสุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โหชุดนี้มันโอ้โหโอ้โห มันเล่นวิสาแทนได้ไหมเนี่ย ชุดวิสานี่คือแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้นะถ้าอย่างเงี้ยอุ้ยชุดซามูไรสวยว่ะ แต่ชุดนี้คือทีเด็ดเลยว่ะ อันนี้ชุดอะไรครับธนูโอ้ทำไมชุดวิสามันสวยขนาดนี้วะชุดวิสาดูดีหมดเลยชุดนักธนูอยู่ไหนอะอ๋อนี่ชุดนักธนูครับเดี๋ยวลองดูดิ โอ้โหอะไรคนป่า ชุดพระยังสวยไปเลย โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยมึงใส่ชุดเกราะหนักลบถือธนู มูตะแหลกมากเลยอะ นี่เอาแบบถามจริงไม่ได้ถามจริงนะ เอาไม่เป็นไรครับ ก็พยายามเปิดให้ได้แล้วกัน ได้แดงอะไรก็ไปเล่นอาชีพนั้นเลยครับง่ายโอ้แต่แหลกมากเลยอะดูดิ แหลกจริงว่าหมีไม่ได้ล้อเล่นเลย เป่าพัดลมแป๊บนึง โอ้เครื่องร้อนจริงๆ วันนี้บอกเลยครับเกมเปิดใหม่4เกมนี่เกมสุดท้ายที่จะเก็บวันนี้ครบแล้วเนี่ย อ่ะให้เรากด quest ครับเหมือนเดิมครับทำตามที่เขาบอกเลยเขาบอกให้เราทำอะไรก็ทำครับ เดี๋ยวไปเช็คราคาให้น่าจะแพงนะไอ้พวก ตัวทองตัวแดงอ่ะโอ้โห ระบบนี้ลินเอสลินเอส2ต้องบอกว่าลินเอส2อย่างเดียวเลยครับอย่างงี้โอ้โหสัตว์เลี้ยง เก็บถึงเลเวล40มีแจกสัตว์แดง <laughs> ลินเอสด้วยไหมเนี่ยถ้ามีก็ไม่แปลกใจนะครับ โอ้ my god summon โอ้โหมีตัวทองไม่มีตัวเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยลูมินอสนี่ผู้กล้าแห่งแสงนะครับเราใส่สายฟรีก็ใส่ด้วงไป <laughs> เฮ้ยไปเลยครับพี่ด้วงฉันขออัญเชิญนายขอ warp เลยละกัน ก็เล่นแค่นี้แหละครับง่ายๆกด quest ขวาบนตีตีตีมันให้เราทำอะไรก็ทำแล้วก็พยายามเปิดกาชาให้ได้ สีแดงกับสีทองสีทองน่าจะแพงสุดแล้วแหละมีเห็นชุดเดียว จริงๆสีแดงก็มีราคาอยู่แล้วแหละ ลองไปดูแล้วครับในบอร์ดอะพิมพ์ชื่อเกมใน Facebook อะมีคนรับอยู่แล้วแหละ ขายบัตรได้แน่นอนถ้าเกิดมีชุดแบบนี้ไงก็ขายบัตรได้แต่ไม่รู้ว่าจะขายเพชรแบบลินเอดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูแต่ว่าปกติเกมแนวนี้ขายได้อยู่แล้วโอดินก็ขายได้เกมนี้ก็ขายได้แน่นอนครับ เนี่ยเล่นไกลสบายชีวิตเห็นไหมโอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ย คุณน้องแพรโอ้น้องแพรถือดาบโอ้โหดาบใหญ่สับกระโดดสับโอ้โหกุลสตรีกูไม่ต้องสนละดาบใหญ่กูสับแล้วน้องแพรบอก <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นคำคำ แล้วนี่ตกลงเนี่ยจะไม่มีแท้ skill ต้องไปเรียนที่เมืองชัวร์เลยเหมือนในนั่นน่ะลินเอดกับโอดินออกแนวงั้นอ๋อมีแจกของนะครับแต่ไม่มีสุ่มตัวเขาทำแบบนี้อันนี้บอกได้เลยว่าเอามากันคนรี ID ชัวร์เพราะว่าถ้าเกิดมันมีแจกเขาก็รีได้ใช่ไหม เรียบร้อยครับจบ แต่บางคนอาจจะโชคดีเปิดได้ทองกับได้แดงก็ไปขายได้นะครับขายบัตรได้แน่นอน 100% เกมแนวพวกนี้นะสงครามส่วนใหญ่สุลต่านรับเอ็มไม่อั้นอยู่แล้ว ไหนขายเพชรมันเลยลงตลาดมาเท่าไหร่จัดไป อ่ะเอาหมีเอา part แรกเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหมีลองไปส่องก่อน แล้วนี่เป็นการรีวิวเกมนะครับผม Rasalas นะครับผมเปิดซีและมีภาษาไทยนะครับก็ดาวน์โหลดได้ iOS และ Android สนุกสนานมีปาร์ตี้ ใครที่เล่นโอดินกับ Lineage 2มาแบบนี้ก็รู้สึกน่าจะ <laughs> เริ่มเบื่อแนวนี้กันแล้วใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งเบื่อครับลองเปิดใจเล่นก่อนละกันเพื่อเปิดสุ่มได้ของทองของแดงก็มาหาเศรษฐีไปขายได้ครับยก ID ไปเลยประมาณนี้นะครับนี่นะครับหมีพยายามหาวิธีแล้วแต่หาไม่เจอนะครับก็เลยเจอคำว่าลบบัญชีเดี๋ยวหมีลองให้ดูเลยดีกว่าอ่ะลบบัญชีครับ ลบได้ไหมถ้าลบไปได้ก็เพื่อนๆก็สามารถรีหาตัวแดงตัวทองไปขายได้เลยครับแต่หมีว่าได้นะเพราะว่ากดแบบนี้ไปมันไม่ได้ขึ้น30วันก็แปลว่าเราสามารถเข้าได้นะครับ อ๋อกูสร้างตัวละครไปแล้วด้วยโอ้โหไม่เป็นไรครับเพื่อเพื่อนๆครับ นี่ reset ข้อมูลแปลว่ารีแน่เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึง Critical โอเค ฮะ สรุปลบบัญชีไม่ได้ครับ อันนี้หมีลองแล้วเห็นไหมเหลือเวลาลบก็คือ6วันเลยนะ โอ้โห ยกเลิกการลบครับ อ่ะ สรุปก็คือมันมีแค่2 save เองก็คือย้าย save มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะนั้นก็คือ1เมลต่อ1 ID ครับ ก็มีแค่นี้แหละ จบเรียบร้อยครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ